เอาละครับ สวัสดีทุกคนเลยนะผมวันนี้มาอยู่ในช่อง Torthailand สองห้าสี่ ซึ่ง ตอนนี้ผมแต่งตัวเป็นผู้หญิง ซึ่งผมไปเจอคนคนหนึ่งมา เขาเป็น อ่า ตำ เอ่อผม <laughs> ผมจะทำตัวแก้เป็นผู้หญิงนะ ทำไมแมปเหลือแค่นี้แล้ว ไหน ได้ ไหมคะ ดิฉันขอยศหน่อยได้ไหมคะ คุณ ถามใคร เดี๋ยวทำไม ไม่ ขอ ยศ หน่อยได้ไหมคะ ยศหน่อยได้ไหมคะ ยศนี่เรื่องของแมปให้ ยศนี่ให้เป็นสาร คุณมีถึงแค่ยศสิบเอก แต่ยศนี้เจ้าของ เจ้าของ เจ้าของแบบ แบบ แบบให้ ให้เป็นสาร ยศหน่อยได้ไหมคะ พอดี มาถ่าย คลิปด้วย ยศหน่อยได้ไหมคะพอดีมาถ่ายคลิปด้วย ท่าน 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 คือผมได้เป็นยศตำรวจทาง My Map มีแต่ โรงพักเลยครับ เออ มีแต่โรงพักจริง อ่า ตลาด จะ โอ้โห คือมีแค่โรงพักเนี่ยนะ แบบโดนไวรัส อ่า ฉันมาถ่ายคลิป ลง ทูบค่ะ อ๋อรีแบบสิ สารอะไรหมด <laughs> ฉันมาถ่ายคลิปลง YouTube ค่ะ พอจะ รีแมปสิ คือแมปมันแหลกตรงไหนปะ ถ้าเราควรให้ยศเธอไหม อ่า หยุด <laughs> หยุด <laughs> ไม่ ฮะ บอกใคร บอกผมเหรอ อ่า เธอจะมาสร้างผลประโยชน์ให้กับแมป นะ อ่า นี่ที่ช่องค่ะ แลนสองห้าสี่ เห็นยศ เจ็ดห้าเป็นตำรวจ อันนี้จริงผมเป็นผู้ชายนะ ใครแอดมา อ๋อคนนี้ใช่ไหมผมว่าแอดกับผมใครแอดมาผมแอดนะ ผมรู้ดี อ่า คือ เออ ผมเป็นตำรวจทางหลวงอ่ะ คือมันดีไหมอ่ะ นี่ลูกศิษย์ผมจากอีกแมปไม่ต้องกังวลเขาขยันเป็นคนดี โอ้ขอบคุณมากเลยครับผม จะให้ยศดีไหมล่ะ เออ โอ้ยชิบหาย คือ เออ เอาแบบนี้กันดีกว่า ถ้าเธอเป็นเผด็จการคุณปู่ มีสิบดาวหลุดจากไหนล่ะ ฮะ หมายความว่าไง เอาแบบนี้กันดีกว่า ถ้าเธอเป็น ถ้าเธอเผด็จการคุณปู่มีสิบ ดาวหลุดจากไหล หลุดจากไหลนะ เอาใหม่ อะไร คือ เขาพิมพ์น่าจะผิด ไปงานขับรถ คือตำรวจทางด่วนคือมันดีตรงไหน ถ้าเธอไม่เผด็จการ ก็ไม่เป็นไร ค่ะไอ้เผด็จการนี่ผม ผมไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร ใคร ใครฝึกมาหาผม เราควรให้ยศต่อไหม คืออันจริงอ่ะ ผมแค่มาโปรโมทนะอันนี้จริงผมไม่อยากได้ยศหรอกพอดีผม งานของตัวเองเป็นงานอดิเรกอ่ะ อ่าผมฝึกให้ฝึกฝึกฝึก อาคุณ หน้ากระดาน อาคุณให้ยศ หน้ากระดาน อืม นี่คุณ เขาน่าจะถามเกี่ยวกับผมแน่เลย ดูทรงละ ตำรวจทางหลวงนี่มันคืออะไร ผมไม่รู้เกี่ยวกับตำรวจมากนะ ถ้าคุณเจอแฮกเกอร์ให้แจ้งแอดมิน คือแบบว่าถ้าแบบ อย่างเช่นประชาชนมีม็อบคือให้แจ้งเลย ผมไม่รู้ว่าแบบนี้มีดิสหรือเปล่านะ ผมก็จะลองเข้ามาดู ก็สามารถโปรโมทเอาได้ โปรโมทแบบเราได้ เอ้า มีโปรโมทด้วย ขอให้สนุกกับแมป เรา Welcome to Royal Thai Army แต่นี่นี่เป็นนี่มันตำรวจไม่ใช่เหรอวะ ทำไมมันถึงเป็นทหารน่ะ อืม ให้ยศเป็นผู้ในการฝึกไหม อ่า ผมเหรอ นี่ <laughs> ได้ อ้าว เขาให้เป็นผู้ในการฝึกครับผม จะได้แอดมิน โอ้เวลี่ตังครับผมขอบคุณพระเจ้า เว เวลี่ thanks <laughs> เดี๋ยวทีเขามี เขาฝีมือจากอีกแมป เขามีฝีมือ ใช่ผมมีฝีมือครับ คือเขา มาทำอะไรเอ้า ทำไม ทำไมคนคนนี้เขาได้อีกก็แต่ <laughs> คือผมเป็นผู้โปรโมทแบบแล้วก็ มาอีกแบบหนึ่งก็ได้ยศฟรีๆครับผมโอ้ my god เอ่อ คุณกด ติดตาม ช่องผมยัง คุณกดติดตามช่องผมยัง yes อ๋อ ขอบคุณครับผม มาครบยัง ทีมต่อ อ่า <laughs> จำผมได้ไหม yes ผู้บัญชาการหน่วยให้มันไง ใช่ จำได้ ใช่ จำได้ อ่าฮะ คือ ผมต้องมาใส่ชุดใช่ไหม อ่าแป๊บนึงนะ ชุดมันอยู่ตรงไหน ชุดต่ออ่ะ ชุด <laughs> ชุดอยู่ตรงไหนอะถามหน่อย ชุดอยู่ตรงไหน ผู้อำนวยการฝึก อ่ะ หาย หาย อ่า อ่ะ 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 อันหนึ่ง ใครไม่นั่งโดนไม้ โดนไม้ โดนไม้ตีหัวแน่ เขาหัวเราะเลย ว้าฮ่าฮ่า โคตรสะใจ เออ คืออันจริงอะแบบนั้นอะผมอะไม่ได้เล่นแล้ว เพราะว่า คือแถมอะหนุมานโดนยุบแถมผมต้อง ผมตัวนี้หกหกวันอะคือผมจะไม่ได้อะผมไม่เล่นแบบนั้นอีกต่อไปละ ไอ้แบบตำรวจนั่นอะ เซ็งอะ ผู้สร้างยศผู้บังคับบัญชาการตำรวจได้ไหม ผมสร้างยศผู้บังคับขายนิสัย ไอ้นิสัยไม่ดีแต่นี้นะ โอ้ผมผมไม่ได้ ผมเป็นครูฝึกทั้งสองแมปเลยนะเนี่ย โคตรโคตรอีพิกอะ เดี๋ยวผมถ้าใครอยากเข้าร่วมเล่นกับผม ฮะ เออ คือ เออว่าไงครับ เออลองฝึกสิอ่ะโอเค อ้าวมีชุดตำรวจ อ่าให้ผมใส่ชุดไหน อ่าใส่ชุด อ่าใส่ชุดนี้ไง ท่าน ท่าน อืม แอบแมปอาจจะแหลกหรือไม่ก็ถ้าคลิปนี้ไม่การแหลกก็ต้องขออภัยด้วยนะผม อ่ะผู้อำนวยการฝึก อุ้ย จะตีทำไมวะ ดิฉัน ชื่อ ต่อ ฉัน ดิฉัน เป็น ผู้โปรโมทแมปนี้ มาเริ่มฝึก กันเลย ดีกว่า มีคนสีผม มาเริ่มฝึกกันเลยดีกว่ามีคนเลผม เออดีไปก็ไม่เป็นไรแหละ S T S K อะไรคะ S T S K อะไรคะ ลุกลุกลุก เอ้ย S T S K อะไร แบบดูไวรัสคุณทำแบบพังเหรอครับ แอบแถว แอบแถวดีๆ มันต้องหลุดแหละมันต้องหลุดแหละ ขออนุญาตพูดเหรอครับ ไม่ใช่ อ้าวเขาให้หมดแชทมาครับผมดีเลย เอฟ เค
พอแล้วนะพอแล้วนะ ลองนะ
ทำไมพูดไม่ได้อะ
แม่งแม่งยำ ดี อาร์ เอ็กซ์ เป็นขี้ นี่ขนาด
ไม่ไหว
เหี้ยเหลือๆว่ะ
แถว แถว อุปปากเงียบไป อ่าแป๊บนึงนะ อ๋อ
ซ้าย ขวา ซ้าย
จน
ซ้าย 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 ขวา
ว้าว เฮ้ยสั่นดีว่ะ
How many rounds left?
กึ่งขวา อัน กึ่งขวาอัน กึ่งขวา อัน กึ่งซ้ายอัน กึ่งขวา กึ่งซ้ายอัน ตามสบาย กลับหลัง อัน
กำลัง งานคุณพูนดิ
ขวา อัน
อืมอ่า
ขวา อัน
กระบองนี่แหละ ผมรับหมดครับผม
โอ้ย
ดีดี
โอ้ยโอ้ยนี่ไม่มีนะไม่มีนะ เมื่อกี้ถ้ามีรีเพย์ต่อได้เห็นอะไรคมๆแน่
ในการฝึกต่อเลย
ผมบอกเลยรีเพย์ตัดก่อน เพราะเจ็ดพลาสติกเนี่ย นี่ไม่ใช่เราท้ายนะแต่ก็
ขอทดสอบเสียงก่อน
ต้องลุ้นข้างใน เพราะว่าเราต่อไปก็มีหลักคูณสี่อยู่ดี
คือ อาจารย์ขอทดสอบเสียงก่อน
รวยเอาง่าย
เรียบ
เดี๋ยวฟ้องแม่
รวย
วันยะ วันยะ อัน
ยิงล่อไปสิบสี่
แบ็ค
อีกแล้วเหรอ อุ้ย แต่ของช่วยคุณด้วยไม่มาอีกแล้ว สามสามหาสามเพื่อนสาม
ทดสอบเสียงครับ
และ อัม พลิกดาบ
อุ้ยอู้ เอ้ย
หยิบปืน
ไอ้เหี้ยพวกนี้แม่งสุดว่ะ
วางปืน ถอดหมวก
อุ้ย
อา
เอส
วิ่ง
โอ้
เป็นห้ามชอบ
เอากล้า
ร่างหญิง ห้ามมี ให้เป็นสายผู้อื่น
กล้าไปอีกแล้ว
ตามสบาย
ให้มีปืน
กึ่งซ้าย
ไม่เคยอยู่
กึ่งขวา
ไม่ว่าจะอยู่หลังขนาดไหน
กลับหลัง
ตาย ตัวแรกไม่ตาย
เอา เอา
เฮ้ยอะไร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 
หมอบ เอา เอา
นี่ไงเฮียโอ้โหสัตว์ยิงอยู่นั่นแหละ
Any one of those bullets could have landed and it would have been absolutely miraculous round.
If you want proof that God is
ซ้าย
expand
ไอ้
contrast that round to where Jing got two up in A heaven by spamming through the right. Some days just ain't
เจ็ดไม่เป็นไรเว้ย
ติดตี
สองเจ็ด
ติดตีนี่ตีนี่
ไม่เป็นไรเว้ยกล้า ทุกคนรู้ทุกคนเห็นผลงานมีกันอยู่เนาะ
ตีเนี่ย ตีตี ตีนี่นี่แน่
แล้วนกมาจังหวะนี้ปัง
หันไปแน่
บอดกู้บอดกู้ไม่เป็นไรบอดกู้
ขวาไอ้
แล้วตำแหน่งประจำโอ้โห
Find time. He even swings into him actually.
โอ้โห
Got himself the gun in time.
ไอ้เหี้ยสองคนนี้ แล้วหมาโอ้โหเจอข่าว
เอ่ออันไหนวะ
กึ่งซ้าย ไอ้
ปรบมือให้กล้าหน่อยครับ ปรบมือให้กล้าหน่อยครับ
แป๊บหนึ่งนะขอ
เจอข่าวครับเจอข่าว
อ๋อผมลืมเปลี่ยนภาษานี่เอง้
โอ
นะ
เทพสงครามครับ เจเจกับทริปเปิลเจฮะ เจเจแล้วก็เจสัน
อ่ะอันหนึ่งนะ
เป็นด่านที่ ตอนปลายๆนี่ก็ชิลเลยนะ เอ็กโค
หน้าตรง หน้าตรง
สับสนวุ่นวายจะไปไหน บีละกัน ยึกยึกยักยักอยู่นาน เอาล่ะทีมบีแล้วเจอซิกเกเรตด้วย ซิกเกเรตรอน
อืม
รอน ซิกเกเรต ซิกเกเรตเอาไปหนึ่ง
อ่าราษฎรทั้งหลายเพิ่งรู้ เถิดประเทศเรานี่มันเป็นราษฎร อะไร อันนี้นะผมขอ
โอ้แม่งเล่นโคตรช้าไอ้เหี้ย
อ่า
โอ้โห
เนื้อ
โอ้โห
ตัวหมวก
ไอ้เหี้ยแม่งใจเย็นอย่างวะเข้ามาในใจแม่งยังไม่เล่นมันรอให้เป็นเดินครับ
กดผิด อืม เออ
ตามสบาย เอาลง
อ่า เอส แอล คืออะไร
กล้าเบรกอีกแล้ว อะไรวะไหนดูดิ
ถูกต้อง
กล้าอยู่แค่สิบเอ็ดเป็นตัว แบก
P T
อยู่เซเวอร์เล็ก
P T S คืออะไร
โดนแบก ไม่อยากนึกภาพผู้เล่นแซนเวจต้องกากแค่ไหน เล็กโดนแบก ไม่อยากให้กล้า
ถามครับโอเคถูกต้อง ถูกต้อง
มันอาจจะเป็นแฟนคลับกล้าละมั้ง มันคงแบบ เห็นกล้าเหนื่อยที่ต้องมาเล่นในแค่สิบเอ็ด
อ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เจ เจ เอส
ไม่เป็นไรไอ้เหี้ยอะไรสัตว์พ่อมึงเลยครับโง่
จ้า กระโดดตบ ตด ตบห้าสิบครั้ง ปฏิบัติ
เฮ้ยใส่ใครก็ใส่ได้แต่อย่าใส่ที่เอ๋ยเหี้ย เอ๋ยลูกสองนะบอกให้
อ่า โอเค
หมด
ก็เป็นไงบ้างครับอู้ยอะไรมาเนี่ย
มาแล้วตัวแบกไม่กล้าเฮ้ยมาแล้ว
มันมันคืออะไร
เอาอีกเอาอีกเอาอีกโอ้ยอย่าตลกอย่าตลกกับยโส
เอาละครับสวัสดีสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
เฮ้ยบ้าบ้าบ้า บ้าไปกล้ามันไกลไปน้อง
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้
ไปหยิบอะไรมา
กองทหาร
ไปหยิบอะไรมา
และตำรวจนะผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม